ตุ๊จีนตุ๊จีน
รอผมหนึ่งนะครับคุณพ่อ ลำเยอะหน่อย ประหยัดประหยัดนะพี่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
ชีวิตต้องดิ้นรน
โกโกวาคุณพ่อไปเอาชุดนี้มาจากไหนกันคะ
ไม่ต้องตอบ
แล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เป็นเนื้อเดียวกันอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้โหโกโกวานี่เป็นเพลงสามัคคีจริงๆนะเนี่ย ผมว่าต่อไปจบงานประชุมไม่ต้องร้องสามัคคีชุมนุมแล้วนะร้องโก